บูชาพระราหู ปีกสวยงาม มากเลยค่ะ เห็นหางค่ะ ปู่ย่าพาเพลิน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาไปเที่ยววัดถ้ำผาแด่นสกลนครนะคะ ดูคนค่ะ ทุกคนจะต้องใส่แมสนะคะ จะขึ้นรถสองแถวของทางวัดค่ะ คนละยี่สิบบาทค่ะ นั่งรอค่ะ หลังจากยืนรอมาหนึ่งชั่วโมง นี่ค่ะรถสองแถวของทางวัดนะคะ คนละยี่สิบบาทค่ะ ไปกลับนะคะ รถสองแถวไปแล้วค่ะ
หมวกน้ำเด้อพาลูกพัด ตรงไปทางอื่นเด้อ จับหมวกน้ำแน่
ไปไหว้พระกันค่ะ
ล้างเต็มหมด
นี่คืออะไร
ตุง
ตุง
จะเอา
อ่าหนึ่งสอง นี่น้ำตกจุดแรกค่ะ สวยมาก
ตัวไหนวะ สวยตัวเห็นทางอ่ะ ตรงนี้เหรอ
วัดถ้ำผาแด่น สกลนครนะคะ โอ้ปู่ทำไมทางเดินสวยอย่างเงี้ยปู่ สวยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
สวยมาก
ตรงนี้ให้มันเห็น
ปู่ สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่ค่ะ เห็น
สีก่อน
ทางนี้ค่ะ ดูจากข้างล่างนะคะ เราจะพาเดินลงไปดูข้างล่างนะคะ เป็น ทางเดินรอบเลยค่ะตอนนี้ เห็นไหมคะ เรามองไปข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ
ตรงนี้อ่ะ
เห็นพระธาตุแล้วก็เห็นพระยานาคราชตามเราไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบเรา ถูกใจที่เราทำให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เรานะคะ
ไม่ไม่ต้องให้เห็นขาก็ได้
กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวยมาก ดูสิ สวยมากเลยคุณปู่
สวยจริงๆค่ะสวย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 
สวยสวยสวยมาเที่ยวนะคะ สวรรค์บนดินค่ะ นี่ค่ะ เป็นภูเขาเลยเราสามารถชมวิวได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ นู่นเรามองไปเห็น โอ้โห ปู่ เนี่ยถ้าตอนเป็นตอนที่ฝนตกหรือไม่ก็อากาศเย็นนะคะ คงจะสวยมากๆเลย ปู่คะนี่คืออะไรครับปู่ นู่นค่ะ นู่นค่ะ ปู่ว่าเป็นอะไรคะ เห็นไหมคะ ไปค่ะเราจะพาไป ชมนะคะนี่นะ สวยมากเลยค่ะปู่
ไหน
ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ
นี่ก่อน
มาเลยเดี๋ยวจะข้ามมาแม่นะหนูจะหลงทางนะแล้วแม่ก็จะ
โอ้มีลงตรงนี้ด้วย โอ้ บันไดลงตรงนี้มีด้วย
สุขาวดีดาวดึง ดาวดึง
ใครเกิดปีชงนะคะปีนี้ เชิญค่ะ บูชาพระราหู ข้างบนเป็นด้านหลังพญานาคราชค่ะ ที่เรามองเห็นนะคะ นี่ค่ะ บูชา ยี่สิบบาทค่ะ แล้วเราก็ มาอธิษฐานบูชาพระราหูนะคะ
ที่ได้ไทยลูกมายืนนั่นน่ะ
อยากเชิญค่ะ
เออเอาเรื่องไทยแล้ว
หยอดเหรียญแล้วทำอะไรคะ อธิษฐานเหรอคะ
ควรจะแลกเปลี่ยนคำขอ
ข้าวตังค์ไปด้วยเหรอ
หยอดเหรียญเหรียญอะไรก็ได้ โอ้ ปีกสวยงามมากเลยค่ะ ดูเล็บค่ะ โอ้โห ดู น้ำตกภูผาแด่น จะพาเที่ยวชม ทางเดินที่วัดถ้ำผาแด่นสกลนครนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะเรามาตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็น เราสามารถนั่งดูนั่งชมธรรมชาติได้นะคะ แล้วมองไปข้างบนนะคะ นะสวยมากเลยเห็นไหมคะหนูค่ะ นี่ค่ะ ปู่ขามาดูตรงนี้นี่ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลานนั่งทานกาแฟ แล้วก็ชมวิวไปด้วยค่ะ ทางไปสุขา นี่ค่ะ สวยด้วย สวยค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยงามมาก โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นจุดนั่งชมวิวกันนะคะ นี่ค่ะ มองไปด้านนี้จะเห็นพระธาตุค่ะ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย ถ้าเรามองไปด้านนี้เราก็จะเห็นวิวค่ะ ทิวทัศน์นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ สวย แล้วก็เดี๋ยวนี้มีบันไดทางเดินนะคะ ที่เป็นเหล็กนะคะ ทำด้วยเหล็กค่ะ ไปทุกจุดเลยค่ะ ตอนนี้ไปได้หลายๆจุดเลยค่ะ เดินได้หมดเลยค่ะ ปลอดภัย แข็งแกร่งแข็งแรงค่ะ นะคะ ว้าว สวยมาก นี่ค่ะ มุมทานกาแฟ นั่งดื่มกาแฟนะคะ บนบรรยากาศแบบสวยงามมากเลยค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ ถึงจะเป็นธรรมชาติเนรมิตก็สวยค่ะ ทำได้สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมมองไปสิ สวยอ่ะ ความสวยงาม ธรรมชาติ เนรมิตธรรมชาติค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเนรมิตธรรมชาติ สวยมากเลยค่ะ มากเลยค่ะ นะคะ ตามไปดูค่ะ ค่ะ เห็นหางค่ะ รีบๆค่ะ ไปที่น้ำตกเลยค่ะ
ถ้าแดดบ่มาไปอยู่แต่เนาะ ตอนเช้าใครอยู่
<laughs> เลื้อยมานี่ค่ะ ลอดไปตามต้นไม้ ขึ้นไปบนนั้นค่ะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะไป นี่ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ สวยค่ะสวย โอ้โห
มาเด็กๆมาแล้วมาลูกมา เรามายืนกันอยู่นี่ลูก อ่ะ เรือ ยูทูบเบอร์ดอนเหรอยูทูบเบอร์ดอน มาเลยมาเลย ผู้แม่กับผู้ต้นไปใส่ดอนตัก
มาชมสวนกันค่ะ สามารถลงไปข้างล่างได้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แน่นหนาถาวร ก็สวยมากค่ะ ค่ะ ขึ้นมาลงไปได้เลยค่ะ
ของมหาเศรษฐีบุญทั้งนั้นเลย ส่วนมากก็จะเดินทางมาจากเดชอุดมศรีสะเกษบ้าง
พระธาตุ
อุบลราช
ไปวัด ค่ะตรงนี้เพิ่งเสร็จค่ะ โอ้โหศาลาปู่ขวามือค่ะ
เรียนเชิญด้านนี้เลยเด้อจ้า
ดู
ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาจ้า
ศาลาสวยมากเลยค่ะ ศาลาต่อไม้
เชิญจ้าร่วมทำบุญจ้า พานใบสี่พานละยี่สิบบาทจ้า ไหว้ด้านนอกเลยจ้าไหว้พระพุทธมหาราชานาคาวริรักษ์เลยจ้า จ้า
ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ
พานละยี่สิบบาทเลยจ้าปัจจัยคุณแม่จ๋ากับอธิษฐานใส่ตู้เลยจ้าแล้วก็ยิบเอาพานเลยจ้า เรียนเชิญด้านนี้เลยเด้อจ้าร่วมทำบุญบูชาดอกไม้ไหว้พระขอพรจ้า ขอโชคขอราบได้เด้อจ้าตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาจ้า
โอ้โห สวยมากค่ะ
เชิญจ้าร่วมทำบุญจ้า
ต่อไม้
ดอกไม้ธูปทำบุญตามกำลังศรัทธาจ้า
มหัศจรรย์
พานใบสีพานละยี่สิบบาทจ้า
นี่ค่ะ
เชิญจ้าร่วมทำบุญจ้า
ที่เรามองไปก็จะเป็นลานพญานาคเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ